โดนละ ตัวที่สอง เอาเลย <laughs> สวัสดีตอนเช้าครับผม ตอนนี้ก็6 โมงกว่าละ ไป เริ่มออกไป
พร้อมครับ
พร้อม เรือพร้อม แต่คนยังไม่พร้อมสองลำครับออกวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ กับเสี่ยปุ๋ย นั่น เสี่ยป้อง <laughs> เตรียมอุปกรณ์ครับ สำหรับวันนี้ก็หมายมั่นปั้นมือครับ สักตัวสองตัวก็ยังดี <laughs> ไปกันนะครับ โอเค
แม่นง่า เอานะคะ มาถึง โอ้โหจ้อย
โอ้ยอันเนี้ยจ่ายเตะเบ้ย
เส้นเดียวกัน เรียบร้อย
เรียบร้อยไป จะจอมไปแรกก่อนก็ไม่ได้
แม่ นี่เลยเซฟเบ็ดเลยครับ เซฟเบ็ดดีกว่า
ผมก็ขอไปได้แล้วกัน
เออต่อไซอินให้หน่อย ก็ ต่อไซอินให้หน่อย
ต่อสายเอ็น
จอมแปะ อ๋อนี่ละมุ่งนี่ละมันจะมีใครจอม
มาต่อกับกิฟคนเดียวนะ
เลือดว่าบ่อย ตอนแรกนี่นะ อ๋อกับซีผม <laughs> เลขเหล้าแดงกุ้มนะ ตกลงกันไว้แต่ว่า จะเมาเหล้าแดงไว้ก่อน
<laughs> จะมองรอดดิ
รอแดดเย็นๆ ลองเงียบๆข้างนอก มันเป็นหลัก นี่เนาะ
หึ
นี่เขาลงประตู
อะไรอย่าง
ไปแล้ว โอ้โห
ไฟอะไร
ไปแล้วนะไปเชียงดาวไปแล้ว จุ่มหัวไปนอน
มันบีบอย่างไรไว้มันยังจบว่ะของไอ้บีบอย่างไรมันก็บ่จบ
เนี่ย บีบมา
แช่เป็น60 ปอนด์บ่วะ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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 
โดนละ
ไปแล้ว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 
โดนละ
ช่วงตรงไหน
โอ้
โอ้
ช่วงตรงไหน
โอ้ มุดกะ
อยู่จุดไง ลงไม้แรกก็กลืนเลย
ปลาตัวเป็น4-5 กิโล
มาไปได้ใหญ่เสมอละ
เอ้าตูดห่วงตะกี้ของเบอร์เนี่ย เอ๊ะ งอดไปหน่อยพี่
ไปละไปละไปละ
ไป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  ไปไปเลย ไอ้ต้องงอดอย่างเดียวนะ ไอ้ต้องงอดอย่างเดียวนะ
เอาบ่ ลืมแล้วแค่ ไปแล้วลืมแล้วแค่ แสะแล้วก็บ่า
ใส่ให้
ปุ๋ยป่วยใช่ มันเอาไม้เหล็กไป ไม้สองนี่แค่อย่าเหมือนน้อย ไปหยุดยั้งไปเราเฮ้ย ปล่อยมันวิ่งมือเราไปแค่นี้
ของไปของผมตะกี้อะ
ห้องแอร์นี่กะ
ลองตึงมาแล้วลองหมุนมาเลย
ตอนนี้ตอนเย็นประมาณ3 โมงกว่าครับออกมากันอีกครั้งครับ มากับไต่แม็กนะครับ
วันนี้ผมจะพาไปปราบครับ
<laughs>
ไปปราบ
คนกรุงเทพเขาบอกรู้จักนะปราบนี่
จากเขียว
มาแล้วโปรแม็ก โอ้ย
โอ้ วันนี้ผมจะพาไปปราบครับ
มาแล้วโปรแม็ก โอ้ย
โอ้
แหมได้เว้ย
ถอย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 ยิงตัวอยู่
ลิงครับ ไปไหนอ่ะ
โอ้โดดลง
ลิงหิวน้ำลงมากินน้ำ
ที่มีใส่โชคนั่นเลยน่ะ ปลาเล็ดปล่อยใส่โชค
ครับสวัสดีครับตอนเช้าวันสุดท้ายนะครับวันนี้วันที่3วันนี้เป็นวันชี้ชะตาเลย <laughs> ว่าวันนี้ผมจะได้ปลาหรือเปล่า เขียวริ้วมา2 วันแล้ว มีแค่เสียวครับ เวลานี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าเก็บจะ7 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปรับไต่แม็กครับ ไปครับ เดินทาง ตอนนี้ไต่แม็กไม่ว่างครับออกจากแพไต่แม็กมาแล้วครับ เราก็ออกเดินทางกับเสี่ยปุ๋ย2 คนนะครับ เนี่ยหัวแหลมเนี่ยปุ๋ยจอดสต็อปดีกว่า ใส่นี่เลย นั่น เอา กูบอกแล้วหัวแหลมหัวแหลม เอี้ยเอาจนได้ ติวขึ้นเลย
น้อย
เรียบร้อย โอ้ยกูมาส่งไอ้ ปุ๋ยมันตกปลา เอี้ย สะบัดสะบัด
เต็มบาท โอ้ยกัดมาโดนเนาะ ท้องผม
มันบอกค่อยซ้ำนะปลาที่นี่นะ
นี่ไม่ยึดเลย
ฮะ
เนี่ยหน้า
น่ะโดนอีกตัวละ <laughs> อู้ แห่เลยเว้ยไอ้ยัง
บอกไม่ซ้ำผมแบบซ้ำนี่
จัดการคนเดียวซะเด้อ แห่ได้เว้ยแห่ได้เด้อ ปลดคนเดียวแล้วนี่กิบ
ตัวละ
หืม
ตัวใจกันก็
โอ้ยแห่ดิ
แล้ว
ได้ละได้ละ
มันได้ตัวปลดปากอ่ะ
หืม ปลดละมันหลุดละ
บอกซ้ำแบบซ้ำ
เปิดโอกาสให้ ปุ๋ยสามแล้วเว้ย ชะโดทั้งนั้นน่ะ ไหนเนี่ย
ดูปะตะ
ฮะ
ดูปะตะ
ยังดีกะ เอากำขึ้นมาโชว์
ทำได้
ติ้วขึ้นมาเลยติ้วขึ้นมาเลย
มันรีดอ่ะ
ฮัลโหล นั่น กิม นี่เสียปุ๋ยกับปลาแรด โอ้โหของผมยังไม่กิน เสียปุ๋ยเอาก่อน ตบมือเอะมกลำ อ่ะ ลุ้นกันต่อไป หรือว่าไซฟอมมันจะระแวงวะ สอง ตัวที่สองแล้วเสียปุ๋ย เอาเลยไปเลยเอาเลย โอ้ย
ใหญ่กว่าทีแรกเลย
ตัวใหญ่กว่าตัวเล็ก ไอ้ปุ๋ยสอยมดเฮีย
ตัวเท่าไหร่ครับ ตัวเท่าไหร่
โอ้โหสกัดดาวรุ่งอีก สกัดดาวรุ่งอีก ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ นอนก็ได้2 คืน 3 วัน สรุปว่า ก็ได้ปลากระสุบ ประมาณ 5-6 ตัวครับ แล้วก็ปลาแรด2 ตัวปลาชะโด1 ตัวนะครับ ก็จะเป็นเพื่อนผมนะครับที่ได้ส่วนตัวผมก็เหมือนเดิมครับเขียวและริ้วนะครับ ตอนนี้ก็ขน เรือขึ้นรถขนของ เทรลเลอร์ยางรั่ว <laughs> เทรลเลอร์ยางรั่วตอนนี้ก็ เก็บของกลับบ้านนะครับ ถึงเวลาละ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเชาวน์แสงเด็กแก่ชวนเที่ยวครับ เก็บของขึ้นรถ โอ้ เป็นตัก เป็นตักเป็นตัก